สวัสดีครับ วันนี้มีข้อมูลมาฝากนะครับ เป็นป้ายรับสมัครงานนะครับ บิ๊กซีสาขามหาชัยครับ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ สาขามหาชัย เปิดรับสมัครพนักงาน สี่สิบ อัตรานะครับ ในตำแหน่งดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง พนักงานจัดเรียงสินค้า สอง พนักงานอาหารสด สาม พนักงานแคชเชียร์นะครับ สี่ พนักงานซ่อมบำรุง สี่ ตำแหน่ง ห้า พนักงานป้องกันสูญหาย สี่ ตำแหน่งครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ณ แผนกทรัพยากรมนุษย์ บิ๊กซี สาขามหาชัย สมัครสัมภาษณ์ และทราบผลทันทีนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แผนกทรัพยากรมนุษย์ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หก ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า แปด ครับ สมัครฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย บิ๊กซีสาขามหาชัยนะครับ เจ็ดเก้า หมู่ แปด ถนนเศรษฐกิจหนึ่งครับ